เอาละครับผมสวัสดีชาวบ้านทุกคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Terraria กันอีกรอบหนึงนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ตีอีเวนต์ Pumpkin Moon ไปมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาตี Frost Moon กันครับผม เราจะใช้ยาเซตนี้ในการสู้ ตามนี้เลย รู้แล้วจะทำอะไรดี ฆ่าเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ เรามาทำอีเวนต์กันดีกว่า Solar Eclipse มาของอัญเชิญมันอยู่ไหน ต้องมีสิ น่าจะเก็บไว้แถวนี้แหละ โอเค มีอยู่ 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 เดี๋ยวอัญเชิญมันมาเลยตอนเช้า มา ไหนๆก็จะตีอีเวนต์ละ ขอสักหน่อยแล้วกัน คิดว่าฆ่าเวลา มันไม่มีไอเทมไหนว้าไปตอนกลางคืนได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำอย่างนี้แหละฮะ ฆ่าเวลาไป อ๋อ ลืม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  จะตี Eclipse สักทีก็ต้องมีของดีหน่อย เอาของติดตัวไปด้วย แม่นะ เดินเล่นกัน โอเค ซานต้าตายแล้ว มา วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคครับผม วาง วาง แล้วก็ เชิญป้อมลงมาตรงนี้ แล้วก็ เริ่มกันเลย อ่า อย่านะ ดูแบนเนอร์เป็นประจักษ์พยานด้วย ว่าสู้มาเยอะขนาดไหน ผมเหลือแบนเนอร์อยู่แบนเนอร์เดียวผมคือ เอ่อ แบนเนอร์วัดลอน ยังไม่ได้ แบนเนอร์ของมอตราผีเสื้อตัวใหญ่ ยังไม่ได้เลย เนี่ย มีทุกตัวละ เหลือแค่มอตราตัวเดียว ไซโคแบนเนอร์ มาอย่างนั้นละ ยิงกันไปเลย จริงๆสิ่งที่เราทำก็แค่ยิงอยู่นี่เฉย จริงๆอ่ะ เราเอาหลังคาปิดตรงนี้ก็ได้นะ มันจะได้ง่ายกว่านี้เยอะ แต่คือขี้เกียจนะ โอ้โห กระตุกกระตุก เฮ้ย ไงเล่า อ่ะฮ่าฮ่า เฮ้ย ไปอีคลิปเล่นๆไปฮะ วันนี้ทั้งวันแหละ รอเลยทุ่มครึ่ง นี่เพิ่งหกโมงเช้าเอง กระจอกอู้ เดซิเกิล ฮ่าฮ่า โอเคเรามาพูดถึงเรื่องบางเรื่องดีกว่า เดี๋ยวพอจบตอนนี้ไปตอนต่อไปผมขอบอกเลยว่าจะเป็นการตีอีเวนต์โอวันซามี่นะ เดี๋ยวจะเป็นตีอีเวนต์ ของ Dungeon Defender ของวันอามี่ แล้วก็พอจบซีรีส์ของนักเวท Expert แล้วใช่ไหมผมจะยังไม่เล่น Master นะ เดี๋ยวผมจะข้ามไป Timon Loader กัน เดี๋ยวเราจะไปเล่น Timon Loader กัน ก็คือ ไปเล่น mod ที่ชื่อ Spirit Mod ไอ้นั่นแหละ เพราะว่ามันมีข่าวว่าจะมีการลบบอสตัวนี้ออกจากเกม ก็คือเป็นบอส Post Moon Lord อะ ซึ่งก็น้องผมก็ขอให้เล่นแหละ ไม่ใช่อะไรเลย น้องไหนๆก็มันจะโดนลบอยู่แล้ว ช่วยไปเล่นเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยครับ ไอ อันนั้นอะอะไรวะ ไอ้ Master Mode เขาไปเล่นที่หลังก็ได้ผมว่าโอเคได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะได้ข้ามไปกันก่อน พอเล่นนั้นเสร็จแล้วก็จะได้กลับมา Master Mode กันต่อ แล้วก็นี่ไงมาละ เออเออเออเร็วไปร้อยปีเพื่อน ชนข้าไม่โดนหรอก ข้ามีของดี สิบเจ็ดโก แล้วก็ ตอนต่อไปจะเว้นอีเวนต์โอวันซามี่ก็น่าจะเหลือประมาณ ถ้าไม่นับตอนถ้านับตอนนี้ด้วยก็จะเหลือประมาณอีกห้าตอน ประมาณ สี่ถึงห้า ตอนก็จะจบซีรีส์นี้ละ ถือว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมั้ง จริงๆผมว่ารักอันนั้นนะ พลังนักเวทนะ แต่คือจริงๆชอบเล่นมิเลียกว่า แต่ไงได้ฮะทำคอนเทนต์เล่นนักเวทเนี่ย แต่มันก็สบายอยู่นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่คลิกค้างเอาไว้ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ชอบชอบชอบ อีกสี่อีกห้าอีกสี่ถึงห้าตอนก็จะจบซีรีส์แล้ว ก็จะได้ไปเล่นมอดกันต่อฮะ ก็มีแค่นี้แหละฮะ เรื่องที่จะพูดวันนี้ ที่เหลือคงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นละ การตีอีเวนต์ต่ออย่างนี้ละ รอยาวไปฮะ อีเวนต์นี้ไม่ใช่ Blood Moon ที่เราจะยืนอยู่นิ่งๆก็ได้ หรือว่าขังตัวเองไว้ในบ้านก็ได้ แล้วให้ลูกน้องตีเอา นี่ทำไม่ได้ฮะ มันมีตัวที่ เขาเรียกว่ามันมีตัวทะลุได้อะซึ่งตัวทะลุได้มันดันเป็น mini boss ซะด้วย จะประมาทไม่ได้เลย ไหนลองเรียกดิ เนี่ยมืดแล้ว เรียกก็ไม่ได้ โอ๊ย บ้า บ้าบอ อีตีไหมฮะ อีเวนต์นี้ก็ถือว่าได้ตังค์เยอะอยู่หรอก ห้าแพลทินัมนี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่นับ อ่าหลายหลายเฮียตัวเล็กแล้วมองไม่เห็นเหรอ ฮะ เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งเลย อืม มาอีกอะมาอีกอะเอากีตาร์เล่นไป เออไม่โดนไม่โดน ต้องได้ banner แล้วแหละ ไม่ได้ ต้องเหลือกี่ตัวเนี่ยกว่าได้ banner มัน โอ้โหห้าสิบเก้าตัวอะไรตีกู อ๋อไอ้นิวเฮด มาอีกอะนิวเฮดมาอีกอะ มี banner ส่งพลังครับ banner ส่งพลัง ก็เดี๋ยวถ้ามันนานไปเดี๋ยวว่าผมตัดตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวตัดตรงนี้แล้วไปเจอกันอีกทีก็ ที่นั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวตัดไปเจอกันก็ตรงอีเวนต์เลยแหละ ไปครับ ตัดแค่นี้ก่อนนะเจอกันตรงอีเวนต์ครับผมกับวันคริสต์มาสกับ Frost Moon โอเค หมดแล้ว Solar Eclipse มา เอ้ยอะไรอะไรเอ้ย อะไร นี่มา คนครับไป ไปอีเวนต์กันต่อ Frost Moon เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกนี้ไม่ได้ มา ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ปัก เรียก อ๋อลืมซูมออก โอเคครับไป อ๋อมาละ อ่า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 ยัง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 หรอกยังหรอก โอ้ยเจ็บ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  แม่ เจ็บทั้งหมดเลย แป๊บเดียวเวฟเจ็ดซะละ easy ไม่ใช่อะไรฮะมี banner ตีพวกนี้ จนมี banner แล้วก็มาอัดเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมั้ง โอเคผมว่าผมลืมบางอย่างผมลืมกินยา แล้วลืมเสกป้อมด้วยมาเสกป้อมแล้วเสก sentry แล้ว มาลุยกันเลย โอ้ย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  ซานต้ามุดดินว่ะเอาเรื่องว่ะซานต้ามุดดินได้ด้วยไม่ซานต้าเก่งมากเหรอครับลุง ผมก็มีของดีเหมือนกัน เสียดายนะผมเสียดายหนึ่งคือไอ้ไทฟูนเนี่ยมันโดน nerf ปกติอ่ะมันกดหนึ่งครั้งมันจะยิงพายุสองลูกนี่ยิงได้แค่ทีละลูกละ เสียดายตรงนี้แหละ ไม่งั้นแหมไอ้พวกนี้ตัวระเบิดไปละ งำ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 ง่ายๆเปล่าวะโอเคตัวยากมาละ ตัวยากมาละไอซ์ควีน มาเลยหลอน โอ้ท่านี้ต้องอยู่สูงกว่านางท่านี้ต้องอยู่สูงกว่านางท่านี้อยู่สูงกว่านาง เอออันนะอันนะ โอ้ โอ้โห เออตาย แม่ เดี๋ยวสิบเอ็ดละสี่ทุ่มเองโอ้โหตรงหน้าอย่างนี้เลย เฮ้ย ไป อย่าลืมฮะอยู่สูงกว่านางอยู่สูงกว่านางถ้านางใช้ท่านี้ เออแตกไปอีก แตกไปหมดแล้วแหละ ล้ม เออ แตก แตกหมดละ เฮ้ย โอ้ใช้กีตาร์ละลายไวกว่าฮะแต่มันสั้นอะกีตาร์ ใช้กีตาร์ละลายไวกว่าฮะแต่คือมันสั้นนิดนึงเองโอ้โหโอ้โหโอ้โห ระวัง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  คลื่นน้ำแข็งนี่อันตราย เฮ้ยเวฟสิบสามแล้วอย่างไรฟรอกโก้เพิ่งจะมากระจอก โอ้ยอะไรวะเจ็บจังเลย ไม่อะไรวะ โอ้โหโอ้โห ซานต้าเจ็บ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  อ้า ไหนวะซานต้าอยู่ไหนวะมีตัวนึงใกล้ตาย เออตายแล้วหนึ่ง ฆ่ามัน โอ้ เยอะจังเยอะจัง นะ โอ้โหซานต้าเยอะ ซานต้าเยอะแท้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกีตาร์ไม่มีโอกาสได้ใช้เลยฮะบอสมันบินไกลเกิน โอ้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 โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว มึงอีกแล้ว ยุ่งจริงๆเลย เป็นแค่หุ่นยนต์ซานต้าแม่ ของขวัญของขวัญยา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 โอ้โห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  เยอะ ไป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  Air Force Command หน่วยต้านอากาศเราอะฮะ เฮ้ยอยู่ใกล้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  ทำ damage มากสุดแล้วด้วยกีตาร์ แล้วก็ร้อยหัวมาเลย ตายไปหนึ่งอ่าเวลสิบห้าแล้วเวลสิบห้าแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะลำบากกว่านี้แล้วฮะ ขวดมะนาวผมจะพอเนี่ยน่าจะพออยู่ โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหม ตรงหน้าเลยปิ้วล่วงนี้เลยอ่ะ มันยิงทะลุบล็อกได้อ่ะ ก็น่าจะให้แค่ missile ยิงทะลุบล็อกได้ ไม่ใช่ปืนกลด้วยโอ้โหหลบยังไงล่ะ อ่ะ เล่นแต่สายถ้าเล่นอันนี้อะไรอ่ะออฟ accessory บวกแต่ damage โอ้โหน่าจะตายนะน่าจะตายอย่างไวด้วยโอเคไอควีนสองตัวตัวเดียวก็จะแย่แล้วเพื่อน มีมีสองตัวเลยเหรอ จะทันไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปพ้นเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยแตกเลย โอ้โหไว้บนไปพ้นเลย เออแตกอีกหนึ่ง มา โอ้โห เอ้ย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  โอ้โหยังจะโดนอีก เก่งจริงๆไอ้พวกนี้ เฮ้ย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  แหมเกรงใจหน่อยก็ได้ สาดไม่หยุดเลย ฟิว ไม่เห็นซานต้าเลยฮะ เอาว่ะ เอาว่ะมีแต่ Ice Queen ว่ะ เอาจริงเหรอจะมาแต่ Ice Queen จริงเหรอ โอ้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 ยังโดนอีก ไม่น่าเชื่อ มันมีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วเออ นี่อ่ะไม่อ่ะไม่อ่ะเนี่ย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 ไม่อ่ะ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  เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นโอ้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  ไปละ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  แรงอยู่เนี่ยเราอะฮะตีสี่แล้วตีสี่แล้วจะรอดแล้ว วู้ เอานี่หน่อย โอ้โหซันต้าอย่างเยอะซันต้าเยอะซันต้าเยอะซันต้าเยอะมากซันต้าเยอะมาก อย่างเยอะเลย ลุงใจเย็นหน่อยก็ได้ลุง ลุงข้างบ้านใจเย็นหน่อยโอเคฮะหมดแล้วหมดแล้ว โอเคหมด โอเค หมดสักที แม่เป็นประสบการณ์ที่ดีสุดๆเฮ้ยอะไรอะ ได้อะไรมาเอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย ได้ของดีมาเต็มเลยแม่ โอ้โหแพลตินัมเลยเหรอเนี่ย โอ้โหของเต็มครับ เอ่อทิ้งไปครับ ต้องยอมทิ้งของแล้วครับงานนี้ ไม่ได้แล้ว โอเคน่าจะไม่มีของอะไรเหลือแล้วแหละเรามาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะ เอาในกระเป๋าก่อน ก็โอ้โหเต็มเลยฮะเต็มเลยทั้ง snowball cannon snowball ไหนวะ snowman cannon North Pole อันนี้ของดีอยู่ไอเนี่ยมันจะคว้างไปอย่างนี้ไปแล้วไอ้ flake เนี่ยที่ ตามลงมาเนี่ยเห็นไหมไอ้ flake หิมะเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายด้วย ส่วนไอ้ตัวหอกที่พุ่งไปฮะมันจะสร้างความเสียหาย แรงอยู่หรอกแต่ทะลุได้แค่สามตัวนะเหมือนทะเลเบตอะ แล้วก็เอลเมลเตอร์ อันนี้ปืนไฟ chicken chicken nugget <laughs> อันนี้น่าจะได้จากฮาร์ปี้แล้วก็ฟล็อกโก้ banner ของดีของดี ไอ Deadly Spear เวอร์ชันน้ำแข็ง แปะแม่มเลย แล้วก็อะไรอีกก็ไม่มีละ ก็เป็นดาบคริสต์มาสกับเออปืนอันนี้ ลาซอพาย ไม่รู้มันดียังไงอะ เอาเป็นว่าเราไปขายของดีกว่าฮะ มา กลับไปขายของกันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวสิก่อนขายของเรามาตีอีเวนต์อีกอันหนึ่ง นี่เลย Fort Legion ตีมาทั้งนี้แหละ ของไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว นะฮะ ตีที่เดิม นั่งเมื่อลอยกับวันๆไป แล้วเราก็รอฮะ มานั่งรอกันดีกว่า ก่อนที่ตุ๊กตาหิมะจะปรากฏตัว เมื่อกี้นี้ถือว่าเจ็บจุกอยู่ ซานต้าอะไรมั่งก็ไม่รู้ ตีหมด โอ้โห สิบสองแพลตินัมเชียวเหรอ ถ้าไม่นับก่อนหน้านี้จากการที่สู้โซล่าอีคิมแล้วน่าจะได้มาประมาณเกือบแปดแพลตินัมเลยนะ จากการตีอีเวนต์เนี่ย เชื่อคือลือ ได้มาตั้งแปดแพลตินัมนะ นี่ยังไม่ลงของที่จะขายนะ โอ้ยรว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 ย มั่งมีมั่งมีเงินทอง แน่ นะฮะ แล้วกินประวัติรอ ชอบฮะ แบบชอบแอนิเมชันการถือ กินไหมประวัติเนี่ย อะไรเนี่ย น้อยไซโคไนท์ มิกะ อ่ารอฮะ โอเค น่าจะใกล้มาแล้วแหละ มาละ มันมาละ ปิ้ว โอ้โห เจ็ดห้า แรงจังเลยนะ ไอตัวเอามีดปักหัวเนี่ย ไม่ต้องเข้าใกล้ฉันเลย ไปพ้นนะ อีเวนต์กระจอก งะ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  ลูกซองยังยิงไม่โดนเลย มี tactical shotgun ไปทำไมเนี่ยพวกมึงฮะ เฮ้ยพวกนี้ อะไร อะไร เพื่อนอะไร อะไร ทำอะไรเราอะฮะ เนี่ยแป๊บเดียว ห้าสิบเปอร์ละ จอกอีเวนต์อย่างเงี้ย ไม่ได้มีอะไรมากฮะอีเวนต์อย่างเงี้ย ตีตีไปเดี๋ยวหมดละ นั่งชิวๆ ไม่เดี๋ยวเรียกว่ายืนชิวๆ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆฮะ เอ้ย มาตีตีตีเออตีเก้าเก้าหนึ่งร้อยโอเคฮะหมดละ ที่เหลือแค่เก็บตังค์เก็บตังค์ snow block หรืออะไรอย่างงี้เดี๋ยวเข้ามาเก็บที่หลังก็ได้ฮะอะไรเพื่อน เอามีด stab หน้ามึงไป เอามีด stab หน้าตัวเองไปเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ยาวะไอโยโย่ arm lock อ้อยอะไรแตกใส่หัวเนี่ย แม่ แล้วก็ตังตังตังตรงนั้น โอ้โหตังไม่กี่โกเองกระจอกมาก โอ้โหกากมาก กากอีเวนต์กาก ไปขายของดีกว่าฮะ สวัสดีครับลุงซานต้า อยู่ไหนอ่ะลุง ไปทำอะไรห้องอาบน้ำนั่นน่ะ เออผมขายอันนี้ให้อันนี้อันนี้ แล้วก็มีอีกเพียบเลย เดี๋ยวผมให้กลับมาหาลุงแล้วกัน ไปหา arms dealer ก่อนทั้งนั้นอ่ะ ปุ้ง หา arms dealer แบบมาไอพ่อค้าขายปืนใน Resident Evil ภาคสี่ What do you want, stranger? อยู่ไหนหนอโอเคไม้หมด มา ขาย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  ขายได้เต็มเลยโอ้สิบสี่แพทละ เอ๊ะแล้วก็ไหนอีก ไม่มีแล้วครับของที่จะขาย หมดละ กลับไปหาซานตาคลอสต่อ มาซานต้าผมได้ของที่ได้มาจากอีเวนต์ลุงเพียบเลย แหมลุงนี่มีของดีติดตัวเยอะแยะ มา อ่ะลุงเดี๋ยวเลยไปข้างบนเรา โอ้เรนโบว์ท็อต โอเคแล้วก็ อ้าว โอเคครับลุง ตามนี้เลยครับ ขาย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 ร่ำรวยฮู้รวย สิบหกแพทอ้า ยังรวยอ่ะรวยรวยรวย ฮิว แล้วก็รวยอ๋อ อิจฉากันละสิผมมีร้อยแพทเลยนะ นี่ฮะแล้วเราก็เอาตังค์มาเก็บไว้ต่อ เดี๋ยวเก็บ banner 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 ไหน โอ้เยี่ยม มีความสุขจริงๆกับการ ที่ได้ตังค์เยอะขนาดนี้แน่ได้ตังค์เยอะของก็เยอะ แล้วเก็บเอ่อ trophy ไว้ อ๋อนี่ banner ไม่ใช่ เอ่อ อยู่ไหน แล้วก็เก็บตังค์ฮะ มีเท่าไหร่ Quick Stack หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแพลตินัมกับเจ็ดสิบโกแปดสิบเอ็ด เอ่อแปดสิบเอ็ด copper และอีกสี่ silver ถือว่าดีเลยแม่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วครับผมในคลิปนี้นะฮะและตีอีเวนต์ไปเรียบร้อยคลิปหน้าอย่างที่บอกไปครับแต่ต้นคลิปว่าเดี๋ยวเราจะไปตีอวานามิกันต่อสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมให้เป็นกำลังใจของช่องผมต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับผมไปนอนละสวัสดีครับ อ่ะเล่นกีตาร์ต่อ ดนตรีในหัวใจ